มาเก็บผัก Brennnessel พี่น้องคะ ผัก Brennnessel ไปเฮ็ดที่ ต้มเฮ็ดที่หรือจะเอาไป ประกอบอาหารก็ได้จ้ะ แซ่บนี่ มันปักมือเจ็บเจ็บอยู่นี่จ้ะ เป็นเดินอยู่นี่ ปักมือเจ็บ เอาเข้ามาใกล้ๆก่อนเอากล้องเข้ามาใกล้ๆได้เห็นจ้ะ อืม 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 ปักมือเจ็บเจ็บ อืม ไปเฮ็ดที่หรือเอาไปต้ม จิ้มน้ำพริกก็แล้วแต่ผู้สิกินคือกันเป็นผักอีกชนิดหนึ่งจ้ะเป็นสมุนไพร จากป่าธรรมชาติ อืม เก็บต่อพี่น้องค่ะ นั่งลงใหญ่มันปักตูด <coughs> เจ็บเจ็บอยู่นี่คันเพิ่นปักนะ เป็นผักสมุนไพรอีกอย่างหนึ่ง ซ้ำนี่แล้วนี่เอาไปกิน ไปต้มเฮ็ดน้ำซ่าเฮ็ดหยังกินก็ได้ อันนี้จะเอาไป ลวกกินกับน้ำพริกจักหน่อย กำลังอ่อนดีจ้ะ อ่อนอ่อน เก็บเอาอีกจักหน่อยก็สิพอแล้วพี่น้อง เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งเด้อนี่ เป็น สมุนไพรแก้ได้หลายอย่างพี่น้องจ๋า อืม กองไว้ก่อน ไว้หลายๆเอาที่ใช้ถุง กล้องตั้งบ่อยู่ขากล้องน้อยน้อยพี่น้องขาลมพัดก็สิล่ม ได้จับมือเดียวนี้ มือหนึ่งจับมือหนึ่งเก็บเรียงดับเรียงดับพุ่น งามคักเก็บกองไว้ใส่ละเมื่อกี้นี้อืม อืม เอา กองไว้สักก่อนจ้ะ เขาเจ้าก็กินซ้ำนี่ละผักอะนะคันขึ้นดอกแก่มันแล้วมันก็ บ่แซ่บกินพอกำลังออกซอแซ่สิล่ะพวกผักพวกหญ้าพี่น้องจ๋าอยู่นี่นะ งามคักงามแน่จ้ะนี่ แม่นเบิดนี่ อืม ถ้าบ่ใส่ถุงมือนี่บ่ได้ได้เก็บแต่ใส่ถุงมือยังคันอยู่นี่ปักน่ะโอ้ย เขาเอิ้นอันผักบักตำแยบ่ <laughs> อยู่นี่เขาจะเอิ้นต้นตำแย <laughs> Brennnessel บอกเขาเจ้าเอิ้นอยู่เยอรมันอ๋อ เสียงเครื่องบินได้ยินบ่เนาะ อืม แม่นหมดนี่เอาตุ่มเดียวนี่ก็พอแล้วพี่น้องจ้ะ จุ่มเดียวนี่ก็พอแล้วนะ อืม แม่นบ่เข้าไปในป่าพุ่น งามงามนี่ แม่นเบิดนี่พี่น้องค่ะ อ่อนอ่อน <laughs> อ่อนคักอ่อนแน่นะ ในป่าคัก อ่อนอ่อน ต้นใบตำแยบ่เพิ่นเอิ้น <laughs> ผัก ต้นตำแย เวลานางมันปักเข้าคือตำแยนี่ แต่ว่ากินแซ่บแซ่บ ลวกกินน้ำพริก เวลาลวกแล้วล่ะบ่มีพิษมีภัยอิหยัง เป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งผักอีกชนิดหนึ่ง กินแซ่บพี่น้องค่ะเออเอ้ย อืม กำลังขึ้น แม่นเบิดนี่พี่น้องอืม อืม อืม ไปลวก สิ เดี๋ยวแต่สิผู้สิมักลวกจิ้มน้ำพริกบางคนก็ไปต้มเฮ็ด น้ำชากิน หลายๆอย่างพี่น้องจ๋า อืม เฮ้ย เก็บเร็วบ่ได้พี่น้อง <laughs> น้ำเพิ่นทิ่มมือเก็บคือหยังนี่ เก็บเอาอยู่ดอนเดียวก็พอแล้วมื้อนี้ บ่ต้องไปไกลดอก แถวทางรถไฟนี่ล่ะหากินข้างบ้านข้างสวนนี่ล่ะ ผักสมุนไพรตามป่าธรรมชาติ